ในที่สุดประเทศไทยก็ได้เปิดตัวรถไฟขบวนใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย รถไฟหลวงโคราชเฟสติวัลเอ็กซ์เพรส สองพันยี่สิบหก ขบวนพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความหรูหรา ความเป็นไทยและความทันสมัยในยุคใหม่ของการเดินทางทางรางอย่างแท้จริง ขบวนนี้ไม่ใช่เพียงแค่รถไฟที่พาผู้โดยสารจากกรุงเทพมหานคร ไปนครราชสีมาเท่านั้นแต่ยังเป็นเหมือนเวทีแสดงวัฒนธรรม ศิลปะและเทศกาลแห่งความสุขของภาคอีสาน ที่ถูกรวมไว้บนรางเหล็กยาวกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อย่างลงตัว ทันทีที่เข้าสู่สถานีกลางบางซื่อ ภาพแรกที่หลายคนเห็นคือขบวนรถไฟสีทองอร่ามสลับแดงเข้มตัดกับลวดลายพื้นเมืองโคราช ผ้าไหมปักธงชัย ที่ถูกนำมาออกแบบเป็นลวดลายบนตัวขบวน สะท้อนความเป็นไทยร่วมสมัยอย่างงดงาม ด้านหน้าขบวนมีตราสัญลักษณ์ Royal Khorat Festival Express ประดับอยู่เหนือไฟหน้าเลดที่ส่องสว่างอย่างสง่างามพร้อมเสียงประกาศเปิดตัวอย่างอลังการด้วยดนตรีพื้นบ้านผสมซาวด์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่โลกของอนาคตที่ยังคงกลิ่นอายวัฒนธรรมไทยไว้อย่างครบถ้วน เมื่อก้าวขึ้นรถไฟภายในตกแต่งด้วยสไตล์ Modern Heritage ที่ผสมผสานความเรียบหรูของวัสดุยุคใหม่กับศิลปะพื้นบ้านโคราชได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารชั้นหนึ่งใช้เบาะหนังแท้สีทองอ่อน ปรับเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมระบบนวดหลังและระบบควบคุมอุณหภูมิรายบุคคล ด้านข้างหน้าต่างกว้างแบบพาโนรามาให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวระหว่างทางได้เต็มตา โดยเฉพาะช่วงผ่านเขาใหญ่ที่มองเห็นป่าเขียวขจีและวิวท้องฟ้าแบบไม่มีสิ่งกีดขวาง นอกจากนี้ยังมีโซน Festival Lounge ห้องรับรองสุดหรูที่ออกแบบให้เหมือนลานกิจกรรมงานวัดแบบโมเดิร์น มีการแสดงสดจากกวงโปงลางร่วมสมัย การแสดงรำพื้นบ้านและการฉายภาพเสมือนจริงด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ ให้ผู้โดยสารได้สัมผัสเรื่องราวของโคราชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบนจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ตลอดการเดินทาง เสียงบรรยายเป็นสองภาษาทั้งไทยและอังกฤษทำให้ชาวต่างชาติที่โดยสารสามารถเข้าใจความงดงามของวัฒนธรรมไทยได้อย่างชัดเจน สิ่งที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดคือ Dining Car หรือห้องอาหารสุดหรูที่จำลองบรรยากาศงานเทศกาลโคราชมาไว้บนโต๊ะอาหาร มีทั้งเมนูไทยพื้นบ้านเช่นข้าวมันไก่โคราชหมูอบน้ำปลาผัดหมี่โคราชสูตรดั้งเดิมเสิร์ฟพร้อมน้ำผลไม้สดและของหวานประจำฤดูกาล เช่นขนมหม้อแกงลาวและไอศกรีมกะทิสดตกแต่งด้วยกลีบดอกดาวเรือง ด้านเชฟประจำขบวนเป็นเชฟชื่อดังจากโรงแรมระดับ ห้า ดาวในกรุงเทพมหานครที่มาออกแบบเมนูเฉพาะสำหรับขบวนนี้โดยเฉพาะ หากพูดถึงเทคโนโลยีรถไฟหลวงโคราชเฟสติวัลเอ็กซ์เพรสใช้ระบบรางคู่ความเร็วสูงรุ่นล่าสุดจากญี่ปุ่น ทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ยังคงนุ่มนวลและเงียบแม้ในขณะเร่งความเร็วสุดขีด ระบบการสั่นสะเทือนอัจฉริยะช่วยให้ถ้วยน้ำบนโต๊ะไม่ไหวแม้ขบวนวิ่งด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกไฟฟ้าทำงานได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย ส่วนพลังงานที่ใช้มาจากระบบไฟฟ้าพลังงานสะอาด ช่วยลดคาร์บอนฟุตพรินท์ของการเดินทางได้มากกว่ารถยนต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาการคมนาคมไทยในยุคสีเขียว สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือ ห้องชมวิวสกายโดม ที่อยู่ท้ายขบวนห้องนี้มีหลังคากระจกใสโค้งเต็มรูปแบบ มองเห็นวิวท้องฟ้าได้รอบด้านพร้อมระบบแสงสีที่เปลี่ยนตามช่วงเวลา เช่นตอนเช้าจะมีแสงอ่อนสีทองตอนเย็นจะเปลี่ยนเป็นแสงส้มอบอุ่น ส่วนกลางคืนจะเปิดไฟสีน้ำเงินพร้อมฉายภาพกลุ่มดาวจำลองให้ผู้โดยสารชมบรรยากาศเหมือนอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนในที่โล่ง สำหรับผู้ที่อยากนอนพักระหว่างทาง รถไฟขบวนนี้มีห้องนอนส่วนตัวแบบ Deluxe Cabin พร้อมเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวมีห้องน้ำในตัวและหน้าต่างส่วนตัวขนาดใหญ่ ตกแต่งด้วยผ้าไหมแท้จากโคราชและโคมไฟดีไซน์ไทยสมัยใหม่ ในแต่ละห้องมีจอ smart display ที่แสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ พร้อมระบบสั่งอาหารและบริการ room service ผ่านจอได้ทันที ในด้านความปลอดภัยรถไฟหลวงโคราชติดตั้งระบบ เอ ไอ ตรวจจับอุณหภูมิความเร็วและแรงสั่นสะเทือนแบบเรียลไทม์ พร้อมศูนย์ควบคุมหลักที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งสามารถสั่งหยุดหรือควบคุมขบวนได้จากระยะไกล มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทีมช่างเทคนิคที่ผ่านการฝึกอบรมจากญี่ปุ่นโดยตรง นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องวงจรปิดแบบตรวจจับใบหน้า เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกคน การเดินทางของขบวนนี้จากกรุงเทพมหานคร ถึงนครราชสีมาใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีเท่านั้น ซึ่งถือเป็นการย่นระยะเวลาได้มากกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับรถไฟแบบเดิม ตลอดเส้นทางมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ฟรีทุกตู้โดยสารมีช่องชาร์จไฟและ ยู เอส บี-C ทุกที่นั่ง รวมถึงระบบเสียงคุณภาพสูงที่สามารถเลือกฟังเพลงพื้นบ้าน เพลงโมเดิร์นหรือเสียงธรรมชาติระหว่างเดินทางได้ตามใจ ระหว่างขบวนผ่านจังหวัดสระบุรีและปากช่อง จะมีเสียงบรรยายประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและสถานที่สำคัญ เช่นเขื่อนลำตะคองวัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม และประวัติของย่าโม ซึ่งทำให้การเดินทางไม่ใช่แค่การเคลื่อนไปสู่จุดหมาย แต่กลายเป็นการเรียนรู้และท่องเที่ยวไปพร้อมกัน เมื่อถึงนครราชสีมาผู้โดยสารจะได้พบกับโคราชเฟสติวัลพลาซ่า ลานต้อนรับหน้าสถานีใหม่ที่ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมอีสานร่วมสมัย มีตลาดจำหน่ายของพื้นเมืองโซนถ่ายรูปกับประติมากรรมรูปย่าโม และการแสดงวัฒนธรรมหมุนเวียนทุกสุดสัปดาห์ รถไฟขบวนนี้จึงไม่ใช่แค่พาหนะแต่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของภาคอีสาน ที่กระทรวงคมนาคมร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผลักดันอย่างจริงจัง เสียงตอบรับจากผู้โดยสารในเที่ยวปฐมฤกษ์ล้นหลาม หลายคนบอกว่าไม่เคยคิดว่ารถไฟไทยจะสามารถยกระดับได้ขนาดนี้ บางคนถึงกับบอกว่ารู้สึกเหมือนนั่งรถไฟในญี่ปุ่นหรือยุโรป แต่ยังคงมีเอกลักษณ์ไทยที่จับต้องได้ บรรยากาศอบอุ่นเสียงหัวเราะจากเจ้าหน้าที่และรอยยิ้มของพนักงานเสิร์ฟในชุดผ้าไหมพื้นเมือง คือเสน่ห์ที่ทำให้ขบวนนี้แตกต่างจากทุกขบวนที่เคยมีมา อีกจุดที่น่าสนใจคือการใช้เทคโนโลยี Virtual Festival ที่ผู้โดยสารสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าชมกิจกรรมเสมือนจริงผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการเรียนทำผัดหมี่โคราชแบบ Interactive การแต่งผ้าไหมแบบดิจิทัล หรือการเล่นเกมสะสมเหรียญดิจิทัล เพื่อแลกรับของที่ระลึกจากสถานีปลายทาง ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ที่ผสมผสานการเดินทางและความบันเทิงได้อย่างชาญฉลาด เสียงเพลงประจำขบวน โคราชเฟสติวัลสมายที่แต่งโดยศิลปินดังจากภาคอีสานถูกเปิดเบาๆตลอดการเดินทางเพลงนี้มีจังหวะสนุกผสมเสียงพิณและกลองแบบไทย ทำให้บรรยากาศในขบวนเต็มไปด้วยความรื่นเริง ทุกครั้งที่ขบวนเคลื่อนตัวออกจากสถานี เสียงเพลงจะดังขึ้นพร้อมคำว่า รถไฟหลวงโคราชพร้อมเดินทางสู่ความสุขของทุกคน สร้างความรู้สึกภาคภูมิใจให้ผู้โดยสารทุกคน ในส่วนของราคาตั๋วมีให้เลือกหลายระดับตั้งแต่ชั้นธรรมดา สี่ร้อยแปดสิบ บาท ชั้นพรีเมียม เก้าร้อยแปดสิบ บาท ไปจนถึงห้องพักดีลักซ์เริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อย บาทต่อเที่ยว ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับประสบการณ์ระดับโรงแรมบนราง พร้อมสิทธิ์เข้าใช้ห้องอาหารและเฟสติวัลลาวฟรีผู้โดยสารสามารถจองตั๋วผ่านแอป เอส อาร์ ที Connect ที่ออกแบบใหม่โดยเฉพาะสำหรับขบวนเฟสติวัลนี้ มีระบบเลือกที่นั่งแบบ สาม ดี และแสดงภาพจำลองของขบวนจริงก่อนซื้อตั๋ว ในตอนท้ายของการเดินทางผู้โดยสารทุกคนได้รับของที่ระลึกเป็น เหรียญทองคำจำลองรูปย่าโม พร้อม คิว อาร์ Code เชื่อมต่อกับเว็บไซต์ประวัติโคราช ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นยุคใหม่ของรถไฟไทย ที่ไม่ใช่แค่ความเร็วหรือความสะดวก แต่คือการเชื่อมโยงวัฒนธรรมและความสุขของผู้คนผ่านทุกกิโลเมตรบนรางเหล็ก รถไฟหลวงโคราชเฟสติวัลเอ็กซ์เพรส สองพันยี่สิบหก จึงไม่เพียงแต่เป็นการเปิดตัวขบวนใหม่ แต่เป็นการเปิดยุคใหม่ของการเดินทางในประเทศไทย ที่สะท้อนถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืน การให้คุณค่ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น และการสร้างประสบการณ์ที่เกินกว่าการเดินทางธรรมดา มันคือ เทศกาลแห่งความสุขบนรางเหล็ก ที่จะอยู่ในใจผู้โดยสารทุกคนไปอีกนานแสนนาน